สวัสดีครับ อยู่ผมเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำไคจูหมายเลข8ร่าง Berserk นะครับ ซึ่งการทำไคจูหมายเลข8ร่าง Berserk นะ มันจะมี quest หนึ่งคั่นอยู่ก็คือ quest Hidden Beast นะครับ ซึ่งการจะทำ quest Hidden Beast เนี่ย เราต้องมีปืนใหม่นะครับ ซึ่งปืนใหม่เนี่ยก็คือ Water Charger นะ ซึ่งหน้าตาของ Water Charger ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปืนฉีดน้ำเนาะ แล้ว Water Charger เนี่ยหายังไง Water Charger หาได้จากการ คิวบอสไคจูตัวใหม่เนาะ ซึ่งเป็นบอสไคจูยักษ์นะครับ ซึ่งบอสไคจูยักษ์เนี่ยเสกยังไง ใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ของที่ใช้เสกเนาะ ซึ่งของที่ใช้เสกเนี่ยสามารถหาได้ปกติ2ชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ craft กับการทำ quest นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะว่า3ชิ้นเนี้ยคืออะไร ไปดูกัน มาเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับ ก็คือ Beast Body เนาะ ก็คือส่วนตัวของไคจูนะครับ ของที่ใช้ craft ก็มี Beast Core Beast Heart นะครับ ก็คือ Beast Core กับหัวใจเนาะ โอเค ต่อไปชิ้นที่2เนาะ ก็คือ Beast Head นะครับ ของที่ใช้ craft ก็คือ Beast Core 1 อัน Beast Eye 2 แล้วก็ Beast Fang 4 นะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายเนาะ ชิ้นที่3 ก็คือ Beast Horn นะครับ Beast Horn ของที่ต้องใช้นะครับ Acid Spore 3 Beast Arm 1 Beast Fang 2 แล้วก็ Beast Tail 1 นะ ในการ craft ซึ่งผม craft Beast Horn ไม่ได้เนาะ เพราะพอดี Beast Tail ผมไม่พอเนาะ โอเค หลังจากเรามี3ชิ้นนี้ครบใช่ไหม ก็ให้ทำการเข้าไปในด่านเนาะ แต่ก่อนจะเข้าไปอ่ะ เราต้องเป็น Sweeper ก่อนเนาะ เพื่อจะได้ทำ quest ของคาฟก้าเนาะ ในการปลดล็อกไคจูหมายเลข8ร่าง Berserk พอเป็น Sweeper ปุ๊บก็ให้กดเข้าไปเลย พอเข้าไปแล้วเนาะ ก็ให้เดินตามผมมาเนาะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เอาไว้เสกบอสไคจูยักษ์เนาะ ซึ่งของที่เสกก็อย่างที่ผมว่าไปตอนต้นคลิปเนาะ ก็มี3อย่างเนาะ เนี่ย ก็ให้เราทำการเอาของนะ เรียงตามลำดับเนาะ ก็มี Beast Body Beast Head และชิ้นสุดท้ายก็ Beast Horn นะ ซึ่งผมไม่มีตอนนี้เนาะ ก็ให้ทำการใส่ไปแล้วก็กดเสกเนาะ มันก็จะเกิดมาตรงนี้เนาะ บริเวณตรงนี้ตรงกลาง โอเค ต่อไปก็ Beast Horn เนาะที่ผมบอกว่าทำ quest หาได้ก็คือ quest ตรงนี้เนาะ นี่ครับ มันจะมีให้หาเนาะก็จะได้ Beast Horn Beast Head Beast Body น่าจะสุ่มได้เนาะ ต่อครั้งต่อ quest นะครับ อันนี้ ซึ่ง quest เนี่ยก็คือจะให้เรา จัดการบอส ที่มาจาก Fortitude เนาะก็คือ Fortitude ถึง 10 เมื่อไหร่แล้วก็เคลียร์วงตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บบอสก็จะเกิดเนาะก็ให้ทำการเคลียร์ไป3ตัวเนาะ ก็จะเสร็จ quest อ่ะ หลังจากที่ คุณฆ่าบอสไคจูยักษ์ตรงนี้แล้วก็ได้ Water Charger มาแล้วเนาะก็ให้เดินตามผมมาเนาะ เพื่อไปรับ quest กับ ฮิบิโนะที่เอาไว้ทำ Berserk นะครับไป อ่ะ ก็มาถึงจุดรับ quest แล้วเนาะก็ให้ทำการคุยกับ คาฟก้าเนาะตรงนี้ที่เขาโบกมือเรียกเรา ก็คุยไปเขาก็จะมี quest หนึ่งเนาะที่ชื่อ Hidden Beast ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะชื่อนี้ ตอนนั้นผมก็ทำเสร็จแล้วแล้วผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกแต่น่าจะชื่อ Hidden Beast นี่แหละเนาะ อ่ะเขาจะให้เราทำการไปฆ่า Hidden Beast 6 ตัวเนาะด้วยปืนนี้เนาะ นี่ครับปืนนี้ อ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกเรื่องนึง คือการที่จะมาทำ quest เนาะเราต้องมี rank กัปตันหรือสูงกว่ากัปตันขึ้นไปเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ rank General นะก็คือ rank สูงสุด ทำได้อยู่แล้วเนาะ โอเค ก็ไปดูเนาะว่า Hidden Beast อยู่ตรงไหนก็ให้เดินตามผมมา อ่ะ ไอตัว Hidden Beast เนี่ย มันจะเป็น เหมือนร่างโคลนของเราเนาะ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้อ่ะนี่ นี่ครับอยู่นี่เนาะ ตัว Hidden Beast จะเป็นตัวนี้ ซึ่งเราจะตีเขาไม่ได้เนาะ นี่ครับลองดูนะเราจะตีเขาไม่เข้านี่ไม่ว่าจะใช้ปืนหรือใช้อะไร เราจะตีเขาไม่เข้าเนาะ ก็ให้วิธีการตีเนาะก็ให้เขาหันหลังเนาะหันหลังมาแล้วก็ให้เขาตีเราจนเขาจะขึ้นว่า sorry เนาะ แล้วก็ให้ทำการตีเขาเลยพอขึ้น sorry ปุ๊บ นี่ครับวิธีการจัดการเนาะ ต้องใช้ปืน water charger จัดการเท่านั้นนะ ถึงจะ quest เด้ง ก็คือต้องฆ่าตัวเนี้ย6ตัวนะโดยการทำแบบ ที่ผมสอนไปเนาะก็คือ1พอเจอใช่ไหมก็ให้เราทำการหันหลังเนาะให้เขาตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะขึ้นว่า sorry บนหัวพอขึ้น sorry บนหัวปุ๊บก็ให้เราทำการใช้ water charger เนี่ย ยิงเขาเนาะจนตาย โอเคเนาะ แต่เขาก็ตีแรงเหมือนกันนะก็แนะนำให้ไป ตีตรงกล่องเนาะกล่องอยู่ตรงนู้นไอ้นี่มันก็จะเดินตามมาเนาะ ก็ล่อไปได้ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ quest ตรงนี้เนาะก็ตีเสร็จอะไรเสร็จก็ส่ง quest ส่ง quest เสร็จปุ๊บก็ ให้เดินตามออกมาเนาะเดินตามผมออกมาเลย หลังจากออกมาแล้วเนาะก็ ให้ไปคุยกับคาฟก้าเนาะบนหินตรงนี้เนาะนี่ครับข้างหน้าเนี่ยก็ เดินไปคุยเลย นี่ครับก็ให้ทำการคุยกับคาฟก้าตรงนี้เนาะ เพื่อเป็นการปลดล็อกร่าง Berserk นะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วเนาะ และ ร่าง Berserk เนี่ยจะแปลงร่างเป็น Berserk ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายข้างนอกเนาะขอออกไปก่อนเนาะ โอเคก็ตัดมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะวิธีการ ใช้ร่าง Berserk เนี่ย ต้องใช้ยังไงเนาะคือ1คุณต้องมี ไคจูหมายเลข8เนาะในการจะ เป็น Berserk เนาะถ้าเกิดไม่ใช้ไคจูหมายเลข8มันก็ จะเป็น Berserk ไม่ได้เนาะ2คุณต้องมี ตระกูลฮิมิโดนะครับคือตระกูลระดับ rare เนาะสามารถไปสุ่มหาได้ง่ายๆเนาะ3คุณต้องใช้หมัดเนาะ ไม่สามารถใช้อาวุธอย่างอื่นได้ นะครับต้องใช้หมัดล้วนๆเลยเนาะในการที่จะเอาไว้ เปิด Berserk นะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเกจแปลงร่างก่อนนะ โอเคทีนี้ผมก็เก็บเกจแปลงร่างเสร็จแล้วเนาะ ผมไม่รู้ว่ามีใครทำคลิปสอนไปยังเนาะสำหรับ การแปลงร่างของหมายเลข8อีกแบบหนึ่งเนาะก็คือแบบที่2ซึ่งจะมีเฉพาะหมายเลข8เนาะหมายเลข9กับหมายเลข10เนี่ยจะไม่มีเนาะ ซึ่งไอ้ท่าแปลงร่างที่ว่าเนี่ยคือยังไงคือ การกดแปลงร่างเป็นไคจูเนาะปกติเราจะกด V เฉยเนาะสำหรับหมายเลข8มันก็จะ กระทืบเท้าลงเนาะแล้วก็จะแปลงเป็นหมายเลข8เลยเนาะแต่สำหรับ รูปแบบที่2เนาะก็คือให้เรากดกระโดดแล้วก็แปลงร่างเนาะก็จะเป็นแอนิเมชันแปลงร่างอีกแบบหนึ่ง โอเค1 2 ก็ประมาณนี้เนาะก็ แปลงร่างเท่อยู่ ถ้าเกิดใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็มันมีการแปลงร่างอย่างนี้ด้วยเนาะก็เท่ๆเลยโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเกียรติหลอดแปลง หลอดไม้ตายให้เต็มก่อนเนาะเพื่อจะใช้สำหรับเปิดร่าง Berserk เนาะโอเค ผมก็เก็บเกจแปลงร่างเสร็จแล้วเนาะต่อไปก็ จะ เปิดโหมด Berserk ให้ดูเนาะ ก็คือ เราต้องทำการตี ธรรมดา5ครั้งแล้วก็กด V เนาะ นี่เนาะ นี่เป็น Berserk แล้วเนาะ เฮ้ยกว่าจะแปลงได้ ถ้าคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เนาะคือผมอะต้อง <laughs> ทำไปประมาณ 3-4 รอบแล้วกว่าจะแปลงเป็น Berserk ได้ อันนี้ก็ โอเคร่าง Berserk ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็นไคจูหมายเลข8ร่างยักษ์เนาะแล้วก็โมเดลก็ประมาณนี้ นี่ครับจะมีสายฟ้ารอบๆตัวเนาะตัวก็จะเป็นสีแดงนะครับตอนนี้ก็แอนิเมชันการเดินเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับแอนิเมชันตอนเดินประมาณนี้ต่อไปก็แอนิเมชันตอนวิ่งเนาะก็ประมาณนี้ ก็วิ่งเร็วมากเลยเนาะนี่ครับประมาณนี้เนาะส่วนกระโดดนี่จะกระโดดไม่ได้เนาะนี่ครับกดกระโดดไม่ได้เนาะต่อไปก็รีวิว skill แล้วก็การต่อยธรรมดาเนาะเริ่มจากการต่อย M1 ธรรมดาเนาะM1 ธรรมดาก็ประมาณนี้เนาะต่อไปก็ M1 บวกHeavy Attack เนาะเมื่อกี้น่าจะดูไม่ทันดูอีกรอบนะก็จะทำการกระทืบเท้า2ทีเนาะทำ damage ต่อไป skill E นะครับต่อยซ้ายขวาแล้วก็ต่อยซ้ายเนาะต่อไป skill E อีกรอบเนาะต่อไป skill ที่2นะ skill R เป็นการปล่อยลำแสงออกจากปากเนาะเดี๋ยวเสียงดังขออนุญาตเอาตรงนี้ก่อนต่อไป skill R เนาะอีกรอบก็ประมาณนี้ต่อไป skill C นะครับก็ประมาณนี้กระทืบเท้ารัวแล้วก็ปล่อยลำแสงออกจากปากเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบเนาะแต่ต้องเป็นตรง dummy เนาะจะได้ดู damage ด้วยเมื่อกี้มันมีคนเยอะก็เสียงดังเนาะ Damage ก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้ ต่อไปก็ทำให้ตายเนาะ ขออนุญาตเก็บไม่ตายแป๊บนึง ทีนี้ไม่ตายพร้อมแล้วเนาะ ก็มาดูกันเลย ก็กด skill V เนาะ จะเป็นการต่อยลงพื้นนะครับทำ damage วงกว้างเนาะ AOE ซึ่งเป็น damage ที่ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็ ถือว่าหมดแล้วนะสำหรับคลิปนี้ มาสอน ทำ quest ปลด Berserk นะครับ แล้วก็ สอนหาปืน สำหรับทำ quest เนาะ แล้วก็รีวิว skill นะครับ ซึ่ง ข้อดีของหมายเลข8 Berserk ก็คือ มันแรงเนาะ แล้วก็เท่ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในร่าง Berserk นานเกินไป แล้วก็จะโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ตัวจะเปราะเนาะ ก็แนะนำว่า ให้ เรากลับร่างมนุษย์เนาะ ใช้ไปสักพักก็ให้กลับร่างมนุษย์แล้วก็ค่อยแปลงใหม่เนาะ อ้ออีกอย่างหนึ่งความพิเศษของ Berserk นะครับ ก็คือ ทุก skill เลยของหมายเลข8จะดูดเลือดเนาะสำหรับร่าง Berserk นะครับก็จะ เล่นได้สนุกขึ้นเหมือนหมายเลข10เลย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ว่าจะเป็นอะไร แล้วก็คลิปอะไรเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ see you bye จ้า